สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ เจวิกวัวหล่อไซมินิมีทรงพ่อวัวมานำเสนอนะครับ กี่ตัวครับที่เห็น
สองตัวนี้ค่ะ
สองตัวนะครับสองตัวนะ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ายังไงนะ เอาตัวไหนก่อนดิ
ตัวเข้มนี้
เอาตัวนี้สีเข้มครับ
จ้ะ
อายุวัวประมาณ
ขวบหนึ่งได้ค่ะ
หนึ่งขวบขึ้นไปแล้วครับผม
จ้ะ
ส่วนสูงก็ประมาณ เมตรเท่าไหร่เมตรสามสิบได้นะพี่น้องนะ
สามสิบสามสิบห้าได้ค่ะ
อ่า สามสิบสามสิบห้าครับ
จ้ะ
หัวโล้นจากการทำเขานะครับมีรอย
ตัวนี้ ตัวนี้แดงแป๊ดเลย
รอยเชือกรัดมาหน่อยนึงนะ
จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้จะมีปานข้างนี้
ตัวนี้มีปานนะครับ
ตัวนี้ถูกกว่ามีปาน
อ้าวถูกกว่าวัวก็รุ่นรุ่นเดียวกันวัวปีกว่านะพี่น้องนะ
จ้ะ
นี่มีปานอยู่ข้างนี้นะครับ หัวโล้นเหมือนกันหัวโล้นทั้งคู่ ร้องไว้ที่
ตัวนี้หมื่นเก้าค่ะ
หมื่นเก้าพันครับพี่นี่หมื่นเก้า
จ้ะ ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อย
อ่าตัวตัวกลางนั้นสองหมื่นห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
วนให้ดูหน่อยครับ ดูลักษณะดูท่าทางนะครับ สวยครับสีแจ่มสวยเลย ลักษณะดีนะครับพี่นี่ ไป ชมครับ แข้งขาใหญ่ดีใช้ได้นะครับ
ดูไข่ด้วยโก <laughs> บางคนเขาอยากดูไข่งัว
อ่า เอาดูลูกไข่มีครบมีครบลูกไข่ครบ
<laughs> จ้ะ
ตัวไหนจะแก่กว่า
อายุตัวนี้แก่กว่าค่ะ
ตัวนี้จะแก่กว่านะ
จ้ะตัวนี้แก่กว่าตัวมีปานเนี่ย
ตัวนี้แก่กว่า ครับผมตัวนี้จะมีปานนะครับ
มีปานข้างซ้าย
แต่ตัวนี้แดง นี่แดงเข้มทั้งตัวเลย นี่หัวโล้นสวย
อันนี้จะ เข้มทั้งตัว
นะครับ สนใจมาเลือกมาชมกันได้นะครับ นี่ หัวโล้นนะครับ นะครับ สนใจเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเก้าสามเจ็ดแปดเก้าหกศูนย์สามค่ะ
ครับผมโทรหาเจวิกได้เลยนะครับทรงพ่องัวสวยๆครับ
ค่ะ